ครับผมสวัสดีครับสุภูสุคนอ้ายไส้เจ้านายน้องนุงครับผม มื้อนี้ ผมสิพามากิน กุ้งแช่น้ำปลานะครับ กุ้งแช่นี่เฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดเองกับมือนะครับน้ำจิ้มกะเฮ็ดเองนะครับผม จิ้มแซ่บๆเลยนะครับเนาะ นี่ผัก มาละนะครับเนาะก่อนอื่นเลยขออนุญาต ไปน้องมากินน้ำกันนะครับ ผู้ทุกคนอ้ายไส้เจ้านายมากินน้ำกันนะครับ ขออนุญาตแจกข้าวก่อนนะครับแจกเบียร์ก่อน อ่า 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 มาครับมาบานนี่ หามาเลยมาเลย กินน้ำกันด้วยครับกุ้งแช่ แช่น้ำปลา อือหือ อืม อืม สุดยอดครับแซ่บครับ อืม แซ่บครับแซ่บเนี่ย เบิ่นสองนะครับ อันนี้เฮ็ดเองนะครับผม เฮ็ดเองทำเองนะครับเนาะน้ำจิ้มสดๆเลย อืม อืมขอบคุณครับ อ้าวแมงวันนะ ฝูงบินตามมาแล้ว แต่มันดังดีครับ มารอบนี้ อืมมือสั่น ไปตัดหญ้ามาเมื่อยเนาะครับเนาะ กินกันครับ อันนี้เขาเฮ็ดเองนะครับเนาะ เฮ็ดเองนะครับ อันนี้ ทำเองนะครับไม่ได้ไปซื้อนะครับ อืม อืม หลัก อืม สุดยอดเลยครับ เขานะครับ มาละเขาไป อืม จากสองก่อน ตันหยามาเมื่อยเนาะครับเนาะ แสบน้ำกัน กับพ่อไข่อยู่ด้วยครับ อืม เอาละ